สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกๆท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ คลิปนี้สิมาขอโชคขอลาภ ยันต์อักขระล้านนาแม่เป๋อค่ะพี่น้องค่ะ แล้วก็อักขระล้านนาราหู มีอยู่สามแบบสามอันนี้ค่ะ แล้วก็นี่เป็นคาถาเงินล้านนะคะพี่น้องค่ะ อันนี้คาถาเงินล้านค่ะพี่น้องค่ะ ตั้งนะโมสามจบแล้วก็ท่อง บูชา บูชาแล้วเพิ่นได้แถมธูปนี่มาค่ะพี่น้องค่ะ เป็นธูปกำยานพญานาคค่ะพี่น้อง ก็เลยสิมาขอโชคขอลาภงวดประจำวันที่ 1 เดือน 8 ปี 2564 เนาะค่ะ วันที่ 1 ที่สิฮอดนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะ มาลุ้นสามตัวตรงๆซอยกันจ้ะ ตัวเลขยังบ่มาเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนำค่ะ ขอให้มา ขอให้เข้าสามตัวตรงๆเลยเด้อค่ะเด้อ รอลุ้นนำกันค่ะพี่น้องค่ะ ถ่ายเป็นคลิปแล้วอาจสิบ่ได้ตัดต่อเด้อค่ะพี่น้องค่ะ อาจจะเอาลงเลย เพราะว่าแอปของคายมาสเตอร์มีปัญหานิดหน่อยค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับเครื่องของยายวันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ มันมีปัญหา มันตัดต่อบ่ได้ค่ะ พอเฮาสิเอาเสียงพากย์ใส่ พอเฮาสิเอาตัวเลขใส่ มันก็เด้งออกเด้งออกค่ะ รอลุ้นตัวเลขนำกันจ้ะพี่น้องค่ะ เริ่มสิเห็นเป็นตัวเลขแล้ว เริ่มหางมาแล้วค่ะพี่น้องค่ะ รอลุ้นกันต่อไปค่ะพี่น้อง หางนี่สิเป็นหางเลขหยังน้อ สิเป็นหางเลข 5 หรือว่าเลข 6 หางงอๆแนวนี้ สิเป็นเลขหยังเนาะจ้ะพี่น้องจ้า ลุ้นกันต่อไปค่ะ ขอให้เข้าสามตัวตรงๆเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้เพื่อนๆ ให้ FC ที่เห็นคลิปนี้ได้มีโชคมีลาภนำกันค่ะพี่น้อง ก็สิเป็นเลข 6 ค่ะพี่น้องค่ะ เพื่อนๆ เห็นเป็นเลขใดก็คอมเมนต์บอกกันได้เด้อค่ะเด้อ รอตัวที่สองกับตัวที่สามจ้ะ อันนี้เป็นกำยานพญานาคเด้อค่ะพี่น้องเด้อ บูชาแผ่นนี้มาค่ะ เพิ่นแถมมาอันหนึ่ง อันเดียวนี่ก็ขอให้ได้สามตัวตรงๆ เด้อ งวดประจำวันที่ 1 เดือนสิงหา พ.ศ. 2564 เนาะค่ะพี่น้องเนาะ ตัวที่หนึ่งพะมาแล้ว รอตัวที่สองค่ะ ขอให้เห็นชัดๆ เห็นจะๆ เห็นแม่นๆ เด้อ เจ้าที่เจ้าทางก็ซอยอยู่ซอยสุขใส่แหน่เด้อ ให้ลูกให้หลาน ได้มีอยากมีกิน ได้มีเงินมีคำใช้หนี้ใช้สิน ให้เพื่อนๆ ให้เอฟซีได้เบิ่งได้เห็นได้มีโชคมีลาภ ตัวที่สองคือสิเป็น 9 มันต่อกันเนาะพี่น้องเนาะ มันบ่เป็นตัวเลขไผเลขมัน เป็น 3 ก็ได้ค่ะพี่น้องค่ะ เป็น 6 เป็น 9 เป็น 3 แล้วแต่ผู้ใดสิเห็นเป็นตัวใดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเนาะ มักเลขใดเบิ่งเลขใดกะ แล้วแต่มักแล้วแต่ชอบเด้อพี่น้องเด้อ ได้เห็นเป็นเลขใดกะเม้นบอกกันนำเด้อค่ะพี่น้องค่ะ เพราะยายวันเบิ่งพลาดค่ะพี่น้อง แต่ว่ายายวันเห็นตัวแรกนี่เป็น 6 ตัวสองนี่เป็น 9 แล้วก็เป็น 3 ถ้าให้ธูปเบิดก่อนเนาะค่ะเนาะ ว่ามันสิเป็นเลขใดแน่ เสียงอาจสิดังแหน่เด้อค่ะพี่น้องเด้อ จุดธูปอยู่บนบ้าน ทำงานอยู่ข้างล่าง ก็เลยสิมีเสียงรบกวนแหน่เล็กๆ น้อยๆ ขอโทษขออภัยนำค่ะพี่น้อง ทำงานค่ะ 693 ตัวน้อยๆ นี่เป็น 4 6934 แม่นบ่ เป็น 4 บ่พี่น้องคะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับท่าน ตัวน้อยๆ นี่เป็นเลข 4 คักๆ เลขตัวแรกนี่เป็น 1 แล้วก็เป็น 9 เป็น 3 เป็น 4 934 9669 9339 3443 634 บ่ หรือ 934 หรือ 693 แล้วแต่มักเด้อพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ด้วยนะครับท่านพี่น้อง ขอพี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่ 1 เด้อ นี่ล่ะเด้อ สามตัวตรงๆ มือคือสั่นแต่พี่น้องคะ